สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์หรือยอดถูกใจบนหน้าโพสต์ IG ของเราเนาะใครที่โพสต์ไปแล้วนะครับยอดถูกใจยอดไลค์น้อยๆนะครับก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันได้เลยเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะแต่ลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็กดสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยนะครับใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลย เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยเนาะก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยนะครับแล้วก็ติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยนะครับผมแล้วก็กดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนว่าคนไหนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์เขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลือกมากมายเลยเนาะก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็มาใช้ในด้านของ อ่า IG ก็แล้วกันเนาะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับหลักๆผมก็จะใช้ในด้านของถูกใจ Instagram และการสัมวันก็แล้วกันบริการด้านล่างตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการของเว็บไซต์กันได้เลยเนาะเขาก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับตรงนี้แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยแล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์ที่เราอยากจะเพิ่มยอดถูกใจนะครับไปวางใส่หน้าเว็บไซต์กันได้เลยเนาะ จำนวนด้านล่างตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำสูงตรงนี้กันได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยคนก็แล้วกัน หนึ่งร้อยไลค์ของเรานะครับเว็บไซต์ก็เขาก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตกแค่หนึ่งบาทเองเนาะเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับก่อนที่เรากดสั่งซื้อทุกครั้งก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยนะครับต่อมาให้เราคลิกที่นี้ได้เลยเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะเราก็จะเด้งไปหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถดูออเดอร์ใหม่ของคุณตรงนี้กันได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยเนาะก็ระหว่างระบบเราดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินเพื่อนๆนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีอยู่สี่ช่องทางในการชำระเลยนะครับก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็อั่งเปา Wallet คริปโตเคอเรนซีนะครับเข้ามาใช้งานทุกครั้งก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับเขาก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะ ก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาจะมีมากกว่า หนึ่งพัน กว่าเรื่องเลยนะครับ มีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างๆก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับ ต่อมาให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์นะครับก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์เขาก็จะมีนี่นะครับคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วย ก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านเดี๋ยวจะกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่าถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินสอบถามมาในแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้ว ก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยแอดมินได้เลยเนาะแอดมินเขาก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้ ก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาแล้วก็ให้เราใส่เลขออเดอร์ของคุณใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือทางต่างๆนะครับก็สามารถกด attach ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยเนาะหลังจากนั้นให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยอ่าเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูยอดถูกใจของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังตอนนี้นะครับยอดถูกใจของเรานะครับก็มีคนกดไลค์อยู่แค่เก้าสิบสี่คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะหลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการรวดเร็วมากเลยนะครับผมก็ขึ้นมาเป็น สองร้อยหกสิบเอ็ด คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราใส่ไปในเว็บไซต์แค่หนึ่งร้อยคนเองเนาะก็เขาแถมมาเยอะมากเลยนะครับเป็นอะไรที่ใจดีสุดไปเลยเนาะอ่ะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย เข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนของคุณเติมต่ำและบาทขึ้นไปคุณนะครับก็อย่าได้ตาคอมมิชชั่น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ลิงก์ยังทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ